สื่อโปรตุเกสตีข่าวใหญ่ Liverpool กำหนดเป้าหมายในการเสริมทัพไปที่เปโดร เนโต้และการย้ายทีมจะเกิดขึ้นในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ เอาแล้วยังไงเบรนท์ฟอร์ดพบ Liverpool ห้าประเด็นเด็ดหลังหงแดง Liverpool คว้าชัยชนะและก็มีบาดเจ็บเพิ่มเติมนะ งานนี้พูดจะยากกว่านะเมื่องานนี้จะรวดเลยโกนาเต้ตอบโอกาสที่ Liverpool ลุ้นแย่งชิงตัวเอ็มบัปเป้ หนักเลยนะครับแจ้งข่าวร้าย Liverpool แม้ว่าจะบุกถล่มเบรนท์ฟอร์ดได้ก็ตามที
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันที่สโมสร Liverpool ยังคงตกเป็นข่าวนะผมเชื่อมโยงอยู่เป็นระยะกับการพยายามจะเสริมทัพผู้เล่นตามตำแหน่งตัวรุกเข้าสู่ทีมเพิ่มเติมอย่างน้อยหลังที่ตอนนี้มีความเป็นไปได้ทางด้านโมซาลาห์และก็สตาร์กองหน้าดาวซัลโวของทีมนั้นกำลังมีข่าวว่ากำลังถูกทีมในซาอุดิโปรลีกลุกหนักอย่างต่อเนื่องและก็กำลังจะมีการยื่นข้อเสนอระดับที่ทางเป็นสถิติสโมสรโลกให้กับด้านของ Liverpool พิจารณาในช่วงตลาดซัมเมอร์เพื่อจะคว้าตัวโมซาลาห์ไปร่วมทีมให้จงได้และด้วยเหตุผลนี้เองทำให้ตอนนี้ทาง Liverpool นั้นก็ไม่มั่นใจอนาคตของโมซาลาห์อีกต่อไปแล้วว่าในฤดูกาลหน้าศูนย์หน้าชาวอียิปต์รายนี้จะยังคงอยู่ค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปใช่หรือไม่โดยล่าสุดก็มีการรายงานจากด้านของเอโบราสื่อชื่อดังในประเทศโปรตุเกสได้ออกมาตีข่าวใหญ่เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาซึ่งตอนนี้สโมสร Liverpool นั้นกำลังมีการติดต่อกันอย่างลับๆกับทางด้านของสโมสรวูฟเพื่อจะมองหาโอกาสในการที่จะคว้าตัวเปโดรเนโตรดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสเข้าสู่ทีมให้จงได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้และตอนนี้ทางด้าน Liverpool เองนั้นก็ได้สอบถามข้อมูลนักเตะรายนี้กับทางด้านของสโมสรวูฟไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งนั่นก็ทำให้ได้เชื่อได้เลยนะว่าเปโดรเนโตนั้นอาจจะเป็นเป้าหมายของการเสริมทัพที่สำคัญของทางด้าน Liverpool ในช่วง ตลาดซัมเมอร์หลังจบฤดูกาลนี้โดยฤดูกาลนี้ก็ถือได้เลยนะว่าเป็นฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมของทางเปโดรเนโตและที่กองกลางตัวรุกรายนี้หายจากอาการบาดเจ็บและก็กลับมาฟิตสมบูรณ์แบบกันอีกครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยที่ฤดูกาลนี้เปโดรเนโตยิงไปแล้วมากถึงสามประตูกับอีกเก้าแอสซิสต์จากการลงสนามสิบแปดนัดให้กับสโมสรวูฟในฤดูกาลนี้ซึ่งถือได้เลยนะว่านักเตะรายนี้กำลังอยู่ในช่วงที่ฟอร์มร้อนแรงเป็นอย่างมากเพราะเพิ่งจะลงสนามไปได้เพียงแค่สิบแปดนัดแค่แต่ว่าสามารถทำแอสซิสต์ได้มากถึงเก้าครั้งไปแล้วนั่นถือว่าไม่ธรรมดาเป็นอย่างมากเลยครับดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะที่ตอนนี้เปโดรเนโตจะกลายเป็นนักเตะที่อยู่ในความสนใจของเหล่าบรรดาทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปไปเป็นที่เรียบร้อยโดยสื่อโปรตุเกสรายนี้ยังยืนยันต่อไปอีกนะว่า Liverpool กำลังแสดงความสนใจที่จริงจังเป็นอย่างมากที่จะคว้าตัวเปโดรเนโตรเข้าสู่ทีมแอนฟิลด์ เขาคือนักเตะในตัวเลือกที่ถูกมองว่ามีความเหมาะสมที่จะเข้ามาแทนที่ของโมซาลาห์ในระยะยาว แต่ถึงอย่างนั้นก็เชื่อได้เลยนะว่าค่าตัวของเปโด เปโดเนโตอาจจะสูงถึง หกสิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียว ถ้าหากว่าจะมีการย้ายทีมเกิดขึ้นในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ และนอกจากนั้น Liverpool ที่กำลังเป็นทีมที่แสดงความสนใจในตัวของเปโดเนโตแบบสุดๆ และนั้นก็ยังมีสโมสรอาร์เซนอลอีกหนึ่งทีมที่แสดงความสนใจนะฮะในตัวของเปโดเนโตเป็นอย่างมาก และก็อยากได้ตัวเขาเข้าสู่ทีมเหมือนกับทางด้าน Liverpool เช่นเดียวกัน ซึ่งนั่นทำให้เชื่อได้เลยนะว่าหลังจบฤดูกาลนี้เปโดเนโตเนี่ยจะน่าจะเข้าย้ายเข้าออกจากทางวูฟค่อนข้างจะแน่นอนแล้ว และนี่ก็เป็นอีกดีลที่ทำให้สโมสรวูฟนั้นได้กำไรเป็นอย่างมากจากการขายผู้เล่นหลักออกจากทางทีมไป แต่ก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะว่า Liverpool ของพวกเรานั้นจะสามารถคว้าตัวเปโดเนโตเข้าสู่ทีมตามที่ตั้งใจเอาไว้ในครั้งนี้ได้หรือไม่ เอาละยังไงแข้งสำคัญหงเจ็บเพิ่มเติมเจเก้นคล็อปไม่สนอาถรรพ์รางวัลกุนซือยอดเยี่ยมเฟอร์จิล ฟานไดค์ลงเล่นนัดที่ สองร้อยห้าสิบ เปิด ห้า ประเด็นน่าสนใจในเกม Liverpool บุกทุบเบรนท์ฟอร์ดนัดเมื่อคืนนี้ โดยทางเจเก้นคล็อปผู้จัดการทีม Liverpool นำทัพหงแดงออกไปเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดขาดลอย สี่ต่อหนึ่ง ถึงถิ่น จี เทค Community Stadium ในศึกพรีเมียร์ลีกคู่แรกประจำวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์โดย Liverpool ลงเล่นไปแล้วทั้งหมด ยี่สิบห้า เกมมีทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด แต้มนำเป็นจ่าฝูงโดยทิ้งแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็อาร์เซนอลไปแล้ว ห้า แต้ม แต่ว่าเรือใบสีฟ้าและก็ปืนใหญ่อาร์เซนอลลงเล่นน้อยกว่า สอง และก็ หนึ่ง นัดตามลำดับ จากชัยชนะของหงส์แดง Liverpool นัดนี้มี ห้า ประเด็นน่าสนใจดังต่อไปนี้ หนึ่งนะผมครับเนี่ยลบทำสาบอาถรรพ์กุนซือยอดเยี่ยมประจำช่วงเดือนในครั้งนี้ได้แล้ว โดยทางเจเก้นคล็อปนะฮะเพิ่งคว้ารางวัลกุนซือยอดเยี่ยมประจำช่วงเดือนมกราคมไปหมาดๆขณะที่ดิเอโก้โชต้าปีกหงก็ได้เตะยอดเยี่ยมในช่วงเดือนแรกของปีเช่นกันรางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมประจำเดือนดูเหมือนว่าจะกลายเป็นรางวัลที่กุนซือหลายคนไม่อยากจะได้ไปแล้วเพราะหากใครได้ไปมักจะมีอันต้องพบกับความพ่ายแพ้ในเกมต่อไปซึ่งบรรดากุนซือชื่อดังทั้งโทมัสทูเคิลโชเซ่ มูรินโญ่ นูโน่ เอสเปริโตซานโต เป๊ป กาเดียรา และก็มิเกล อาร์เตต้าต่างก็เคยเจอกับอาถรรพ์เมื่อรับรางวัลนี้มาแล้ว อย่างไรก็ตามคล็อปเองสามารถท้าทายกับอาถรรพ์ดังกล่าวด้วยการพาทีมคว้าชัยได้สำเร็จไม่เหมือนกับที่บรรดาเดอะคอปหลายรายรู้สึกผวาดผวาตอนที่เห็นทุกคนได้รับการรางวัลนี้ จะมาคนที่สองข้อที่สองก็จะเป็นฟันไดสองร้อยห้าสิบ ฟันได ปราการหลังกัปตันทีม Liverpool ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนี้ส่งผลให้ดาวเตะชาวดัตช์รายนี้ลงเล่นให้กับทางด้านหงแดงถึง สองร้อยห้าสิบ นัดไปแล้วฟันไดกลายเป็นนักเตะรายที่ แปดสิบหก ในหน้าประวัติศาสตร์สโมสร Liverpool ที่ลงเล่นให้กับทางทีมถึงหลังหลังไมค์เนี่ยทีมหลังไมค์ดังกล่าวและก็เป็นกำลังสำคัญช่วยให้หงแดงคว้าสามแต้มเต็มสำหรับในเกมนี้ได้สำเร็จนะ ต่อมาข้อที่สาม ซีซั่นนี้หงส์เตะเที่ยงวันไร้ปัญหานะจ๊ะ นับตั้งแต่ที่ทางคล็อปเข้ามาคุม Liverpool เมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันสิบห้า นั้น หงส์แดงก็กลายเป็นทีมที่ต้องลงเตะเวลาเที่ยงวันมากที่สุด โดยลงเล่นไปแล้วมากถึง สี่สิบสี่ ครั้ง ขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้และก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์ตามมาเป็นอันดับที่สอง ที่จำนวน สามสิบเก้า ครั้ง ฤดูกาลที่แล้ว Liverpool มีผลงานย่ำแย่ในเวลาที่ต้องเล่นตอนเที่ยง สามสิบ นาที โดยลงเล่นไปแล้ว หก เกม ไม่ชนะเลย เสมอ สาม แพ้ สาม ขณะที่ซีซั่นนี้ทำได้ยอดเยี่ยมชนะไป สี่ ก็จะมีชนะวูฟ ชนะคริสตัน ชนะเอฟเวอร์ตัน ชนะเบรนท์ฟอร์ด และก็เสมอหนึ่งนัดกับทางแมนซิตี้ คล็อปนำ Liverpool ลงเตะตอนเที่ยงวันคว้าชัยได้มากถึง ยี่สิบสอง นัด เสมอ สิบสี่ นัด แพ้ไป แปด นัดหรือคิดเป็นค่าเฉลี่ยเก็บอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสอง คะแนนต่อเกม ต่อมาข้อที่สี่ ลุ้นอาริซ่งจะกลับมาตอนไหน ซึ่งอาริซ่งนันทวันมือหนึ่งของ Liverpool ไม่ได้ลงเล่นในเกมนี้เนื่องจากว่าได้รับอาการบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อหลังต้นขา ขณะที่ฝึกซ้อมที่ศูนย์ฝึก อาร์ เอ็กซ์ Training Center เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา คล็อปต้องส่งเควิน เคริเฮอร์ ผู้รักษาประตูสำรองลงมาเฝ้าเสาแทน และคล็อปเองก็ได้เปิดเผยนะว่าก่อนเกมนะว่าอาริซ่งเบเกอร์มีอาการบาดเจ็บจริง และต้องเช็คอีกทีว่าจะพักนานแค่ไหน ผมยังไม่รู้เลยว่าเจ็บนานแค่ไหน เจ็บหนักขนาดไหน และมันเป็นอาการเจ็บที่กล้ามเนื้อ เราต้องรอ บางทีอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้ หรือวันรุ่งขึ้น เราจะทราบมากกว่านี้ คล็อปที่เปิดเผย และข้อท้ายข้อที่ห้านะฮะ คล็อปมึนนักเตะเจ็บเพิ่มเติมนะ ก่อนจะลงเล่นในเกมนี้ Liverpool ต้องเจอกับปัญหานักเตะสำคัญบาดเจ็บไปหลายรายอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นโดมินิก โซบ็อกไลเทนอเลสเดอร์อาโน อาร์เจอามาติฟ เตโกอังคาตารา และก็ทางด้านของอาริซง โดยหลังจากนัดนี้คล็อปก็ต้องปวดหัวเพิ่มเติม หลังเล่นไปยังไม่ทันจบครึ่งแรก เคอร์ติสโจนและก็เตโกโชตา มีการบาดเจ็บโดนเปลี่ยนตัวออกจากสนาม โดยเฉพาะลายหลังที่ดูอาการหนักถึงขั้นลงไปนอกจากนั้นก่อนจะลงสนามครึ่งหลัง หงแดงยังคงเปลี่ยนดาวินดูเยสออกแล้วก็ให้โคดี้กักโปลงมาเล่นแทน ทำให้ต้องตามดูกันต่อไปนะว่าเป็นเพราะอาการบาดเจ็บหรือแค่ป้องกันไว้ก่อน Liverpool มีโปรแกรมสำคัญที่จะพบกับด้านของ chelsea ในศึกคาราบาวคัพนัดชิงชนะเลิศในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้นั่นเองนะ เอาแล้วยังไงปาการหลังหงแดง Liverpool พูดถึงเพื่อนร่วมชาติที่เตรียมจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยการที่ทางอิบราฮิมาโกดาเต้กองหลังจอมแกร่งหัวเราะก่อนจะตอบคำถามนักข่าวที่ถามถึงโอกาสในการย้ายของทางด้านของเอ็มบัปเป้ว่าจะย้ายไปร่วมทีม Liverpool ในช่วงซัมเมอร์นี้หรือไม่ โดยตามการรายงานสื่อชั้นนำกองหลังทีมชาติฝรั่งเศสได้แจ้งกับทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงต้นสังกัดบอกว่าเขาจะย้ายทีมหลังหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยมีทาง Real Madrid ที่ตกเป็นข่าวพัวพันตลอด หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมาเป็นทีมเต็งตามมาด้วย สอง ทีมจากทางพรีเมียร์ลีกอย่าง Liverpool และก็อาร์เซนอล โดยหลังเกมที่ทางหงแดงบุกไปถล่มเบรนท์ฟอร์ด สี่ต่อหนึ่ง โกนาเต้คนนี้ก็ถูกถามถึงโอกาสที่เพื่อนร่วมชาติจะย้ายเข้ามากับทางด้านเขาในทีมแอนฟิลด์ในฤดูกาลหน้า คุณคิดจริงๆหรอว่าจะย้ายมาที่นี่โกลาเต้หัวเราะก่อนตอบคำถามผมคิดว่าเราทุกคนต่างก็รู้ดีว่าเขาจะย้ายไปที่ไหนอย่างไรก็ตามคาดกันว่าเร็วๆนี้เอ็มบัปเป้ก็จะบรรลุข้อตกลงในการย้ายไปร่วมทีม Real Madrid ในช่วงซัมเมอร์นี้ในท้ายที่สุดนั่นเองครับ และข่าวที่พูดในวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ